สวัสดีค่ะ Weekly C3 พาคุณผู้ชมไปดูเทคโนโลยีที่คุณพลาดไม่ได้ในสัปดาห์นี้ค่ะ เทคโนโลยีอยู่ในทุกที่ค่ะ วันนี้ Weekly C3 จะพาคุณผู้ชมมาดูวงการคนทำหนังว่าเลือกใช้เทคโนโลยีอะไรบ้าง ส่วนหนึ่งของการทำภาพยนตร์ที่สำคัญก็คือการเช็คภาพและการตัดต่อ รวมถึงการหาคำตอบให้ตอบโจทย์ของคนทำหนัง ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่มีลูกเล่นการใช้งานง่ายๆ แต่ดูผลลัพธ์เนี่ยออกมาเหมือนมืออาชีพเลยค่ะ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีไอเดีย ลองไปฟังสัมภาษณ์สั้นๆ จากผู้กำกับมือทองที่หลายคนยอมรับในผลงานของเขา ซึ่งเราอาจจะยังไม่ทราบก็ได้ว่าเขาไฮเทคไม่ใช่น้อย นั่นก็คือท่านมุ้ยค่ะ ซึ่งเป็นผู้กำกับไทยรายแรกที่นำเครื่อง Mac มาใช้ และนอกจากนี้ยังใช้แท็บเล็ตในการเขียนบทอีกด้วย
เพราะผมอาจจะเป็นคนแรกๆเลยที่ซื้อคอมพิวเตอร์จาก Apple IIc เริ่มต้นจากเขียนบทผมก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์ละซึ่งผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยจะช่วยได้มาก เพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไร มันมี Word จากบทแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะ break scene ก็มันก็มีโปรแกรมมีแอปพลิเคชันของหลายหลายอันที่เราสามารถมาใช้ในการ break scene ได้ แล้วจากนี้เวลาถ่ายทำเนี่ยมันก็ใช้สามารถที่ใช้ record ได้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วผมมีเขาเรียกอะไรฮะ มี clapper คือยกไอ้นี่ขึ้นมาที่หน้ากล้อง แล้วเราก็จับจาก time code ก็สามารถจะ sync เสียงได้เลยเนี่ยแล้วแค่นี้เองก็เสร็จละเทคโนโลยีเนี่ยมันจะช่วยในการสร้างหนังให้มันดีขึ้น มันช่วยได้ถึงระดับหนึ่งนะครับจะใช้ไอโฟนถ่ายหนังเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะหนังทั้งเรื่องเนี่ยใช้ iPhone ถ่ายก็ได้ แต่ก็เวลาเดียวกันนี่นะเราก็อาจจะใช้ดินสอแท่งเดียวเนี่ยเขียนหนังสือได้แบบเชคสเปียร์หรือเขียนหนังสือที่มันฮิตได้เหมือนกัน คือมันไม่ได้อยู่ที่เครื่องมืออย่างเดียวนะฮะมันอยู่ที่การคิดสร้างสรรค์
ช่วงนี้ติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ Trend Micro เผยปี 2016 การโจมตีออนไลน์เพิ่มขึ้น สมาร์ทโฟน Android เสี่ยงสุด สวทช เตรียมจัดงาน Thailand Tech Show ครั้งที่ 3 ดันงานวิจัยให้เป็นสินค้าขายจริง Happn แอปหาคู่บุกไทย ตั้งเป้าผู้ใช้ถึง 700,000 ราย Adidas โชว์เทคโนโลยีสุดล้ำผลิตรองเท้าให้เหมาะกับแต่ละคนได้ กลับมาติดตาม Weekly C3 เป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์และดูรีวิวไอทีย้อนหลังผ่าน youtube.com/ฉัตรปวีณ์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ